คานาเมะทานุมะ เขาเป็นหนึ่งในเพื่อนที่ดีที่สุดของนัตสึเมะ เขายังเป็นอีกหนึ่งในไม่กี่คนที่รู้ว่านัตสึเมะมีความสามารถในการมองเห็นโยไคได้ ตัวเขาเองนั้นก็มองเห็นโยไค แต่เห็นเป็นเพียงเงาเรือนราง และสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ จึงทำให้เขานั้นป่วยง่าย เขาปรากฏตัวครั้งแรกโดยการมาหานัตสึเมะที่ห้อง แล้วก็หายไปแบบดื้อๆ และได้เจอกันอีกครั้งบนระเบียงหน้าห้อง แต่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกัน นัตสึเมะเริ่มรู้สึกว่า เขานั้นถูกจ้องมองจากทานุมะ และได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากเพื่อนๆว่าทานุมะเพิ่งจะย้ายมา แล้วอาศัยอยู่แถวป่ายาสึฮาระ จึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้นัตสึเมะคิดว่าทานุมะคือนักปราบปีศาจที่มาลองวิชาและสร้างความปั่นป่วนให้กับป่ายาสึฮาระที่เป็นต้นเหตุทำให้พวกโยไคระดับกลางลงมา อยู่กันในป่าแทบไม่ได้ แต่เมื่อนัตสึเมะเคลียร์เรื่องราวทุกอย่างเรียบร้อยทานุมะเป็นแค่เด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายมา เขาได้รู้เรื่องราวข่าวลือ เรื่องความแปลกของนัตสึเมะ ทั้งคู่ได้เปิดอกคุยกัน จึงทำให้ดูว่านัตสึเมะนั้นมองเห็นปีศาจและตลอดทั้งเรื่อง ทั้งคู่จะช่วยเหลือกันและกัน และก็เป็นเพื่อนซี้กันแบบสุดๆ